สวัสดีค่ะ พ้อกับยายเปิ้ลสเปน Channel again นะคะเนาะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ ที่เข้ามารับชมยายเปิ้ล ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม ให้กำลังใจ กดไลค์กดแชร์นะคะเนาะ ยายเปิ้ลก็สิเอาความที่ประสบการณ์มา 30 20 กว่าปีที่แล้วนะคะ มาให้รับรู้กันที่บ่สมควรสิเป็น ไม่สมควรสิเป็นตัวอย่างนะคะเนาะ อันนี้คือความยายเปิ้ลเดินทางผิดนะคะเนาะ สิเว้าให้ฟังต่อจากที่ข้อยไปตามล่า อันข้อยปล่อยผัวข้อยเกินไปนะแหม ข้อยมั่นใจแฮงนะแหม บัดนี้มันบ่แม่นคือจั่งเฮาเว้าเด้ อันบ่แม่นที่ว่าเจ้าของมั่นใจเนาะ ข้อยก็เห็นบ่ ในที่สุดมันก็มาวันนี้ บ่ เจ้าของมั่นใจแล้วของก็ปล่อยละเลยเลยเลาเกินไป อันนี้เฮาก็โทษเจ้าของนะคะว่าเฮาผิด เชื่อบ่ ความเจ็บ ความมันเจ็บ ความมันช้ำนี่ เพราะว่าข้อยอยู่นำเพิ่นน่ะ อยู่อังกฤษตั้ง 16 ปีเนาะ แล้วข้อยก็เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างมาเพื่อลาวคือกันเด้ ข้อยเปลี่ยนใบนั่นใบนี่ เป็นแม่ญิง 100% บ่ได้เปลี่ยนง่ายๆ นะคะ สมัยนั้นนะ เขาจั่งทันได้มายอมรับเด้ ซุมื้อนี้เขายังยอมรับกันหลายนะคะเนาะ ให้พ่อให้แม่ติดหนี้ติดสินมาสิ ข้อยก็รู้ บัดนี้ฮู้บ่ ความมันเจ็บเนี่ย เฮ็ดให้เฮานี่ เฮ็ดให้เฮาพัง เฮ็ดให้เฮานี่บ่แคร์อิหยังอีกแล้วนะแหม บัดนี้จริงๆ แล้วมันบ่สมควรดอก เชื่อบ่ ข้อยไปตามล่าเพิ่นน่ะ อันที่ข้อยเว้าต่อจากภาคที่แล้วเนาะ อันข้อยบ่ยอมเฮ็ดงานเลย ข้อยยอมจ้างคนมาเฮ็ดงานให้ข้อยว่าซะไป ข้อยก็อันพาหมู่ข้อยอันขับรถไป ที่ข้อยบอกว่าเกือบมันอันโดนรถไฟชนตายนะ อันรถไฟมันสิมีเตือนเฮาแม่นบ่ ว่าสิขึ้นสิลงสิ ก็บ่พากันจอดค่ะ อุ้ย สุย แป๊บหนึ่งเลยแหม เอา ก็บ่เป็นหยังก็ไป ย้านบ่ทันเขา ย้านบ่ทันเขาออกจากโรงแรมนี่แหม เพราะว่ามีลูกสาวบอกมาว่า อันเขายังอยู่เด้อแม่ จั่งซั้นจั่งซี้ บัดนี้ อีนั่นก็มีหมู่กลุ่มเดียวกันนั่นแหละ อีนั่นก็มีหมู่คือกัน เขาว่าน่ะเนาะ เพราะว่าเขาไปบอกฟังเด้อ ต่อจากที่ข้อยตามเห็นรถมันออกจากโรงแรมโน่นนี่นั่นแล้วนี่ ฮู้บ่ ข้อยก็ตามไปตามไป แต่ว่ามันรถมันไฟแดงหลายเนาะ ติดกันโน่นนี่นั่น แม่นบ่ล่ะ บัดนี้ข้อยก็เลยว่า เออ บ่เป็นหยัง อันฮู้อยู่ว่าหม่องใดเขาไปเนาะ มีคนรายงานข้อย พอมันไปนั่งปุ๊บเนาะ เขาไปนั่งอยู่หม่องร้านอาหาร อาหารเช้าน่ะแหม เจ็บเจ็บเด้อ เห็นผัวเจ้าของไปมีผู้อื่นมันเจ็บอีหลีเด้บ่มีไผรู้ข้อยรู้แล้วเด้ คนที่ผ่านก็สิรู้เนาะ บัดนี้พอเคยสัญญากับมันแล้วนะแหมว่าห้ามมีผู้ใดถ้ามีผู้ใดเธอกับฉันต้องแบบสุดๆข้อยก็บ่ยอมแหมบัดนี้ นี่แหละคือความชะล่าใจของข้อยเกินไปเห็นบ่ข้อยปล่อยละเลยเกินไปบ่เป็นหยังค่ะ อันนี้เว้าเรื่องตรงนั้น <coughs> บัดนี้ข้อยให้หมู่ข้อยเนี่ยขับรถเวียนเวียนเวียนไปฝั่งโขงหม้องหนองคายมันสิมีเป็นผับเป็นบาร์อาหารเช้าอาหารหยังอยู่ฝั่งโขงน่ะค่ะมันสิมีอยู่จุดๆหนึ่งอยู่หนองคายเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ แล้วก็ไปนั่งกับแม่หญิงคนนี้แล้ว จนว่าสั่งอาหารเด้ สั่งอาหารการกินอาหารเช้าอีนางอันนั้นก็สั่งข้าวต้มนางสั่งข้าวต้มนะจ๊ะผัวข้อยก็กำลังอ่าน อัน นี่ อ่านอันเมนูอยู่นั่นแหมแล้วก็อยู่ซั่นล่ะเมนูใหญ่ๆน่ะแหม บัดนี้ข้อยก็เห็นแล้วว่าเลานั่งอยู่หั้นข้อยให้หมู่ข้อยจอดอยู่หม้องคาพาร์คเนาะหม้องจอดรถข้อยก็เข้าไปแบบเงียบๆเชื่อบ่ข้อยเข้าไปเงียบๆก็กำลังเบิ่งอั่นเมนูอยู่น่ะแต่ว่าเขาก็แปลกเดะอีสาวลาวก็บ่เข้ามาเดะมันก็บ่เข้ามาเดะมันก็บ่เข้ามาเลยเดะมันก็คือจั่งมันรู้ก่อนล่วงหน้าแหมข้อยรู้อยู่ว่ามีชะนีหรือกลุ่มของข้อยนี่ล่ะ <laughs> บอกมันคือกันมันย้านข้อยอาจสิมีปัญหากันน่ะแหมอันนี้ก็ดีแล้วล่ะค่ะก็ดีแล้วที่บ่เห็นนางน่ะเพราะว่านางก็รู้จักฉันเดะข้อยก็รู้จักชื่อนางหมดเดะนางก็รู้จักฉันคือกันอันคนที่มากับผัวข้อยนี่ก็รู้จักกันอยู่แต่ก็บ่ได้สนิทแต่ว่าไปงานไปปาร์ตีที่ไปเจอนางอยู่นางเป็นคนลาวก็บ่ได้โทษนางอิหยังดอกอันนี้เว้าถึงเนาะบัดนี้แต่ว่านางรู้ตัวนางสั่งข้าวต้มมาเอามันก็บ่ออกมาแต่ว่าข้อยไปนั่งแทนนางผัวข้อยก็ทำรู้เด้ว่าข้อยนี่นั่งอยู่หน้าแล้วกำลังเบิ่งเมนูน่ะแหมพอเราเบิ่งพอเราเอาเมนูลงมาข้อยบอกว่าฮัลโหลเขาว่าจั่งซี้เชื่อบ่หน้าเลาช็อกแหมช็อกแบบว่าโอ๊ยอิหยังเกิดขึ้นนี่แหมหน้าเลาเหลืองเลยแหมเชื่อบ่ตอนนั้นเป็นตอนเช้าเดะเขามากินอาหารเช้ากันแล้วถามว่าเธอกินหยังบ่ซั้นว่าแต่ว่าอีนางน่ะมันรู้แล้วมันรู้แล้วมันหนีแล้วอีคนลาวคนนี้ที่อยู่กับเราเนี่ยแล้วหนีมันหนีแล้วมันหนีแล้วมันรู้ตัวเพราะว่าเขารู้อยู่ว่าไผโทรบอกมันให้หนีนะเพราะว่าข้าวต้มมันก็มาแล้ว มันก็หนีมันเข้าห้องน้ำแล้วมันบ่ออกมาอีกเลย ตอนข่อยขับรถผ่านข่อยเห็นมันอยู่ข้างหลังน่ะเห็นมันนั่งกับเราอยู่ มันเจ็บอีหลีเด้พี่น้องอันข่อยก็ผิดพลาดไปคือกันว่า นี่แหละเขาถึงว่าท่านบ่แน่อีหลีที่จะไปอยู่อันเมืองไทยเนี่ยอันท่านไปอยู่ใน อันนี้เนาะอันยิ่งข่อยเป็นจั่งซี้เนาะ ข่อยก็พลาดไปก็บ่เป็นหยังก็คือประสบการณ์แล้วเราก็ผ่านมาแล้วเราก็ เรียนรู้มาแล้วเนาะค่ะอันนี้เว้าเรื่องที่ว่ามันเกิดขึ้นณตอนนั้นนะคะเนาะ อันเราก็บ่ได้โทษเพิ่น 100% ดอก บัดนี้ มันก็บ่ออกมาเด้พี่น้องมันบ่ออกมาเลยเด้ มันก็หนีข่อยบ่รู้ว่ามันหนีไปไสข่อยก็นั่งแทนนั่นล่ะ ข่อยก็สั่ง แอลกอฮอล์มาเลยสั่งดื่มสั่งหยังมา ข่อย โมโหหลายแหม มันก็บ่ผัวข่อยก็บ่กล้าว่าหยังเด้ข่อยก็สาด เหล้าใส่หน้าผัวข่อยเลยว่า แฮงขึ้นแฮงขึ้นนะเสียงก็ดังขึ้นดังขึ้นมันก็บอกเธอเบาลงฉันอายเธออย่าไปเว้าล่ะเธออย่าไปแฮงข่อยก็แฮงของข่อยข่อยก็แฮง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 ขึ้น ข่อยก็ใส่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 ขึ้นได้แหมข่อยก็บ่ได้สนใจความโมโหน่ะแหม อันอีนั่นจักว่าหนีไปไสบ่ออกมากินฮอดข้าวต้ม กับ ก็มันบ่แล้วเท่านี้เด้ก็โอเค ข่อยก็กลับกับเลาเลาก็กลับมากับข่อยอยู่บ้านที่ซื้อนำกันนั่นล่ะ ก็กลับมาอีนั่นก็หายไป บัดนี้มันบ่แล้วเด้บัดนี้ มันก็ยังมีแอบโทรหากันโน่นนี่นั่นเห็นบ่นี่แหละความ นั่นแหละค่ะมันเลยเป็นแบบนี้ มันบ่จบเท่านั้นเด้พอโอเค แล้วก็เข้ามาว่าอั่นบ่เป็นหยัง คือบ่มีหยังก็คือข้อยก็บ่ยอมคือกันล่ะ บัดนี้เลาก็บ่นอนนำข้อยโน่นนี่นั่นเดะข้อยก็บ่ยอมข้อยรู้เลยว่าเลามีอีนี่ ข้อยก็บ่ยอม คือความมันรุนแรงนะความรุนแรงต่อกันความที่อยู่นำกันอยู่อังกฤษเนี่ยมาตั้ง16 ปี17 ปีเนี่ย แล้วกลับไปแล้วบัดนี้ ข้อยเข้าใจเลาอยู่ดอกผู้ชายเนาะมันไปเจอของแม่หญิงของแท้น่ะแหมเขาก็ต้องติดใจน่ะแหมแม่นบ่ล่ะเพราะว่าโดนแล้วเลาอยู่นำข้อยเนาะอันนี้ข้อยก็เข้าใจแล้วข้อยก็บ่ได้แคร์เลาแบบว่า อันข้อยผิดคือกันเว้าแล้วข้อยก็ผิด แต่ว่า ผิดปานใดนี่เลาก็ เชื่อบ่ พอ มาอยู่นำกันเลาบ่มี นอนนำข้อยเลาก็ยังเฮ็ดบ่ได้แหม ของเลาก็บ่อันนี้เลยแหมบ่ต้องคือบ่ต้องการข้อยน่ะแหมข้อยรู้แฮ่งเจ็บอีกกว่าเก่าแหมแฮ่งเจ็บขึ้นอีกเดะอันยิ่งเขา เขาไปสัมผัสกับแม่หญิงแล้วนะแหม อันพอโดนแล้ว แต่ก่อนลาวอยู่นำ 16 ปี ลาวก็สัมผัสแต่กับข้อยเนาะ บัดนี้พอลาวไปสัมผัสกับอันอีแม่หญิงคนนี้แล้วนี่ แฮงลาวพยายามให้ของลาวนี่ คือให้เป็นปกติ มันก็บ่เป็นปกติ ข้อยแฮ่งเจ็บ ข้อยแฮ่งเจ็บ แฮ่งปวดเด้บัดนี้ ว่าป๊าดโธ่ ข้อยแฮ่งบ่ยอมบัดนี้ อิหยังสิเกิดขึ้นต่อไปเด้อ ข้อยบ่ยอมบัดนี้ ข้อยสิเฮ็ดอิหยังแบบประชดประชันเนี่ย มันบ่ถูกดอก แต่ว่าอันนี้ข้อยสิเว้าตอนนั้นนะค่ะเนาะ ความเจ็บปวดข้อยนี่คือข้อยบ่ยอมแหม ข้อยเลยเฮ็ดประชดเขา เขาก็บ่ได้ เขาเลิกกับอีนั่นแล้วเขาก็ไปมีอีอื่นอีกเด้ เป็นร้านตัด อันแม่หญิงร้านตัดผม เขาก็มีต่อไปเด้ ข้อยก็ไป เพราะข้อยก็ไปร้องเพลงร้องหยังต่อ ข้อยก็ตามล่าลาว ข้อยจ้างฮอดคนไปเปิดลมรถลาวโน่นนี่นั่นเด้ ข้อยบ่ให้ลาวไปไส ลาวก็ไปได้คือเก่านั่นล่ะ อันนี้คือความเหมือนกับตอนนั้นช่วงระยะนั้นน่ะ คือสงครามชีวิตกันเลย อิหยังเฮ็ดได้ให้เจ็บปวดก็เฮ็ดได้แหม แบบว่า มึงเฮ็ดจั่งซี้กับกู กูเฮ็ดจั่งซี้กับมึงจั่งซี้แหม มันเป็นจั่งซี้แหม ข้อยก็ต่างคน ลาวอาจสิบ่แรงคือข้อย ข้อยนี่แรงเลยล่ะ ข้อยนี่ไปให้จ้างคนไปเปิดลมรถลาวโน่นนี่นั่น บ่ให้ลาวไปไส ข้อยเฮ็ดให้ลาวอยู่ยากว่าเถาะไป ข้อยคือเจ็บปวดที่ลาวไปมีแม่หญิงอะแหม อันที่สัญญากันมาแล้วนะ ว่าข้อยก็บ่มีผู้ชายเด้ ข้อยก็บ่ได้มีผู้ชายอิหยังเด้ ข้อยแค่ว่าข้อยติดหมู่ติดพวก อันนี้ทันได้เว้าถึงว่าติดเล่นเด้อ บัดนี้ต่อมาข้อยสิมาติดเล่นพร้อม ข้อยสิมาเล่นพร้อม อันนี้ข้อยสิบ่เว้าเห็นแก่ตัวนะค่ะเนาะ ความผิดข้อยก็มีหลายคือกัน ความผิดลาวก็มีหลายคือกัน แต่ว่าความผิดข้อยนี่อาจสิหลายกว่าลาวพู้นล่ะ เพราะว่าข้อยบ่สนใจลาว ข้อยก็ติดหมู่ติดพวก แล้วข้อยก็มักร้องเพลงร้องหยังจั่งซี้นะ บัดนี้แต่ว่าลาวนี่พอได้ไปติดแม่หญิงแล้ว ลาวบ่ยอมออกเด้บัดนี้ เห็นบ่ล่ะ นี่แหละคือความเจ็บปวดของอันสาวสองน่ะค่ะ พอเฮา อันผู้ชายอยู่กับเฮาแล้วไปติดแม่หญิงซี้ มันสิเจ็บปวดร้าวที่สุดเลย เจ็บแบบว่าเฮามีอิหยังเฮาเฮ็ดให้เขาเจ็บคืนสองเท่าสามเท่านะ แต่ว่าข้อยก็คิดผิดเด้ แต่ว่าที่จริงนะ นั่นแหละ ข้อยสิเว้าต่อไปเป็นหยัง พวกข้อยคือกลับคืนมาอยู่นำกันได้โน่นนี่นั่นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเอาเรื่องเป็นตอนๆ ไป ข้อยนี่สู้รบตบมือ ข้อยบ่ยอมแพ้ ข้อยต้องเอาลาวคืนให้ได้จั่งซี้นะ นั่นล่ะ จั่งฟังกันต่อเนาะค่ะเนาะ ว่าข้อยคือเอาลาวคืนมาได้โน่นนี่นั่น อันหลายๆ อย่างเด้อค่ะ ข้อยสิเว้าให้ฟัง เพราะว่าลาวนี่ โดนแม่ญิงหลอกโน่นนี่นั่น แต่ว่าลาวก็บ่เคยถิ่มข้อยดอก ถึงช่วงนั้นไปอยู่เมืองไทยแล้วก็ ข้อยไปอยู่โรงหลอกโรงแรม อพาร์ตเมนต์ ก็ไปเช่าอยู่ แล้วข้อยก็ไปเล่น เข้ามุงเข้าบ่อนสิ ยามข้อยหมดเงินหมดทอง ลาวก็มาซอยข้อย ลาวก็มาขับรถรับข้อย หรือมาจ่ายโรงแรมให้ข้อยคือเก่า อันนี้ข้อยก็เว้าความดีของลาวคือกัน อันนี้ข้อยบ่ได้ว่า ข้อยก็บ่ได้ว่าข้อยดีเนาะ พูดถึงอันนี้คือประชด พอข้อยบ่มีเงินมีทองอิหยังสิ อิหยังหลายๆ อย่าง ข้อยบ่มีเงินค่าจ่ายโรงหลอกโรงแรม โน่นนี่นั่น ลาวก็มาซอยข้อย ลาวก็พาข้อยออกจากหั้นอันนี้ ลาวก็มาเคลียร์ให้ข้อยหมดนั่นล่ะ พูดถึงก็ได้ แต่ว่ามันสิมีอีกหลายช็อตที่ว่าลาวซอยข้อยเพราะหยัง เพราะว่าลาวก็ห่วงข้อย เหลือโตนข้อย เพราะเคยสัญญากันมาแล้ว ลาวก็เลยถิ่มข้อยบ่ได้คือกัน แต่ว่าลาวก็ถิ่มแม่ญิงที่ลาวเคยเอามาแล้วบ่ได้คือกัน บัดนี้เขาสิหลอกลวงลาวว่า อันเขามีลูกกับลาว นั่นล่ะค่ะ ลาวก็มาถามข้อย เพราะว่าเฮายังคุยกันอยู่โน่นนี่นั่น บัดนี้ข้อยก็สิบอกลาวเองว่า เออ บ่น่าเชื่อโน่นนี่นั่น อันให้ไปเช็คจั่งซั้นจั่งซี้ เดี๋ยวข้อยสิมาเว้าต่อเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ นะคะ ที่เข้ามารับชมยายเปิ้ล ผิดพลาดประการใดยายเปิ้ลก็ขอโทษขออภัยเด้อ ยายเปิ้ลก็ตัดตอนบ่เป็น ยายเปิ้ลก็สิเว้านี่แหละ ตามเนื้อผ้าตรงๆ เป๊ะๆ จั่งซี้นะคะเนาะ ขอบคุณนะคะเด้อ ฝากติดตาม ฝากไลค์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดุงกระดิ่งให้ยายเปิ้ลนะคะ จะได้รับชมตอนใหม่ๆ ของยายเปิ้ล อันนี้เอาเรื่องจริงมาเว้าอีหลีเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิมีหนักกว่านี้อีกนะคะเด้อ ขอบคุณค่ะ